ทฤษฎีบท 4.20 นะครับ การทดสอบโดยการเปรียบเทียบลิมิตนะ ภาษาอังกฤษก็คือ the limit comparison test นะครับ ทฤษฎีบทนี้นะครับกล่าวว่าถ้าให้ซิกมา ak และซิกมา bk เป็นอนุกรมที่มีพจน์เป็นค่าบวกนะครับ และสมมุติว่า rho นะ อันนี้เป็นอักษรกรีกนะครับ อ่านว่า rho นะ และสมมุติ rho เท่ากับลิมิตนะครับ ak ส่วน bk นะให้ k ไปที่ infinity จะเป็นไปได้ 3 กรณีต่อไปนี้นะครับ กรณีแรกถ้า rho มีค่าจำกัด และ rho ไม่เท่ากับ 0 แล้วอนุกรมทั้งสองจะลู่เข้าหรือลู่ออกเหมือนกันนะครับ คำว่า rho มีค่าจำกัดก็คือ rho เป็นค่าเป็นจำนวนจริงนะครับ จำนวนจริงอะไรก็ได้ที่ไม่เท่ากับ0นะ กรณีที่2นะครับถ้า rho เท่ากับ0และซิกมา bk ลู่เข้า แล้วจะได้ว่าซิกมา ak ลู่เข้าด้วยนะครับ กรณีที่ 3 ถ้า rho เท่ากับ infinity และซิกมา bk ลู่ออก แล้วซิกมา ak จะลู่ออกด้วยนะครับ